ดูความสวยว่ารถ 12,000 กิโลสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนเปิดดู ducktail ของเขาก็มีมาให้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆ เห็นไหมเลขไมล์ดูดิ 12,000 กิโลดู ป๊าบเห็นไหมราคาป้ายแดงคันนี้อยู่3ล้าน6แสนนะครับ พอมาเป็นมือ 2 แล้วทริปเอ็มเสนอขายอยู่เพียง BSI ถึงปี ติ๊กต๊อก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 70ครับผมมันนานเกินผมจำไม่ได้เลย Bentley Flying Spur ปี 2000 วัยรุ่นดูไบมาแล้วครับ วันนี้นำเสนอกับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดทริปเอ็มครับ ยินดีต้อนรับ
สีขาวเบาะสีแดงค่ะ รถ
BMW 5 สวัสดีครับ ผมเบิร์ดทริปเอ็มครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Isara used car วันนี้มีรถนำเข้า ไม่ใช่รถนำเข้ามีรถเข้าใหม่ที่ใหม่มาก ๆ อีกคันหนึ่งมานำเสนอนะครับ ที่อยู่ด้านข้างของผมก็คือ BMW 520d M Sport นะ แล้วก็เป็นตัว LCI เรียบร้อยแล้วปี 2022 นะครับผมเลขไมล์อยู่เพียง 12,700 กิโลเมตร และราคาถูกกว่าป้ายแดงเป็นล้านเลย เดี๋ยวผมมาให้ดูความสวยของรถคันนี้นะครับ รีวิวออปชั่นคงไม่ต้องเต็มเนาะเพราะว่าตัว BM 32 520D ตัวนี้ออปชันมันเต็มอยู่แล้วนะครับผมวันนี้มาให้ดูความสวยว่ารถ 12,000 กิโลสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู ในห้องเครื่องกันก่อนเลย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรนะ และแรงม้าให้มาถึง 190 แรงม้าเลย แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรกันเลยนะครับผม แล้วก็ความสวยงามของตัวรถเนี่ย อย่างที่ผมเรียนไป โอ้โห น็อตเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ รถ 12,000 กิโล ถ้าไม่เดิมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วนะ สวยมากเลย แล้วก็กระจังหน้ามาเป็น High Gloss Black แบบนี้ สีดำเงาๆนะครับผม จมูกโตๆ ไฟหน้ามาเป็นพร้อมระบบ LED เต็มระบบเลย แล้วก็ตัว Daytime Running Light เขามาเป็นตัว L แบบนี้แล้ว โอ้โห ก็แลดูหรูหราขึ้นมากๆนะครับ กับตัว LCI ตัวนี้นะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้าง โลโก้ดูดิ โลโก้เป็นโลโก้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้ LCI เรียบร้อยแล้วนะ สวยมากๆครับ โลโก้ตัวใหม่ของ BM เนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน ด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะ ไม่รู้ว่าพี่ๆชอบพี่ๆเพื่อนๆชอบกันไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อยนะ ถ้าเหมือนว่าผมได้คันนี้ไป ผมกะว่าจะไปเปลี่ยนสัก 19-20 ประมาณนี้ไหมนะ แต่ว่ายางเป็นยางปี 22 ครับ ยางเดิมติดรถเป็น Pirelli มาให้แบบนี้เลยนะครับ คาลิเปอร์ M สีแดงมาแบบนี้เต็มซุ้มมากๆเลย หรือว่าต้องการขับเดิมๆนะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ความนิ่มนวลของตัวรถก็มีอยู่ เยอะเลยนะครับผมโลโก้สัญลักษณ์ M แบบนี้นะ แล้วก็ตัวระบายลม ด้านข้างมีมาให้รถ 12,000 กิโล ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสีนะครับ ไม่มีการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันเลย รับเข้ามาไม่ต้องเก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นเลย ผมขายแบบนี้เลย เพราะว่ารถมันสวยจริง ๆ นะครับ พอมาดูด้านท้ายการตัว 520D คันนี้นะครับผมเป็นตัว LCI แล้วก็คือตัวไฟ ท้ายจะเป็นรมดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว LED ลายไกด์ของเขามาเป็นเส้นเลย ถ้าเปิดไฟนะ เดี๋ยวผมลอง ชึบึ้มชึบึ้มให้แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม ตัว LED ลายไกด์เข้ามาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับผมด้านท้ายเนี่ยผมชอบมากๆ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ เซ็นเซอร์วัดระยะด้านหลังเขามีอยู่ 6 ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ diffuser ด้านท้ายเป็น diffuser คู่ด้วย โอ้โห ชุดแต่ง M เข้ามาแบบจัดเต็มมากๆเลย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูด้านท้ายอ่ะก่อนเปิดดู ducktail ของเขาก็มีมาให้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมสวยงาม มากๆ มันดู เวลาติด ducktail แบบนี้มันดูไม่เวอร์วังอลังการมากเกินไปครับ มันก็คือเป็นแค่เส้นๆ ก็คือทำให้ตัวด้านท้ายเนี่ยมีมิติของตัวรถมากขึ้น มันไม่ใช่แบบเป็นราวตากผ้าขึ้นไปอ่ะผมว่าแบบนี้กำลังดีชอบนะครับ ฝาท้ายยังคงเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้แล้วก็ภายใน ห้องเก็บสัมภาระเขาค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ใส่ถุงกอล์ฟได้ใส่ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ได้ ผมคิดว่า 2 ใบได้นะครับ ความจุของเขามาแบบเต็มพิกัดเลยนี่ฝาท้ายไฟฟ้านี่นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะแต่ว่าคันนี้ยังไม่ใช่ 360 องศาอ่ะเดี๋ยวกล้องเข้าด้านนู้นครับ แวบเข้ามาดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในเนี่ยมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมย้ำไปเลขไมล์12,000 กิโลไม่ต้องดูเบาะกันมากนะครับ ความสวยของตัวเบาะเนี่ยใสปิ๊งอยู่แล้ว ไม่มีรอยยับนะครับ ไม่มีรอยย่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้ นะ ไม่รู้กล้องเห็น ไมล์แท้ๆเลย แล้วผมลืมบอกไปว่าตัวนี้ BSI ถึงปี ติ๊กตอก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 70ครับผมมันนานเกินผมจำไม่ได้เลยนะครับ BSI ถึงปี 2570 นะครับ ดูภายในกันต่อภายในพวงมาลัยมาเป็นพวงมาลัย M Sport แบบนี้ แล้วก็มีmultifunction ทั้งซ้ายทั้งขวามี cruise control มาให้นะครับ แล้วก็ paddle shift ที่พวงมาลัย โอ้โหแต่ก็ดังนะครับผม คันนี้แล้วก็พร้อมกับตัวเกียร์ อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว เบรกมือไฟฟ้ามีauto brake hold มีนะครับ การปรับขับ เปลี่ยนโหมดนะครับ การเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็มีพวกสปอร์ตนะครับ มี Individual มาให้นะครับ มี Comfort มี Eco Pro อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับ อยากจะแรงหน่อยก็ไปเป็นสปอร์ตได้เลยนะ แล้วก็พวก Gesture Control คันนี้มีมาให้นะครับผมใช้
ชิโนรส คุณชุลีพร คุณ
นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ ตัวนี้ก็มีมาให้ถือว่าออปชันมาค่อนข้างครบ แล้วก็ตามสไตล์ของ 520D จะยังไม่มีสลูฟนะครับ เขาจะยังไม่มีสลูฟมาให้นะ แต่โดยรวมคันนี้ถือว่าใหม่มากและน่าใช้มากๆ เดี๋ยวไปสรุปราคากัน นะครับ คันนี้ขอทวนอีกครั้งหนึ่งเป็น BMW 520D รหัสตัวถังเป็น G30 นะครับ และเป็นตัว LCI เรียบร้อยแล้วปี 2022 นะ ใช่ไหมใช่ ปี 2022 ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่3,600,000 นะครับ พอมาเป็นมือ 2 แล้ว Trip M เสนอขายอยู่เพียง 2,389,000 บาท ประหยัดไปกว่าป้ายแดงเป็นล้านครับ แล้วก็ BSI Warranty เหลือถึงปี 2570 ยาวๆกันไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0867557666 เดี๋ยวเบิร์ตดูแลให้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปด้วย คลิปนี้ถือว่าได้รถสวย ถ้าใครสนใจก็รีบหน่อยครับผมอยู่ไม่นานแน่นอนกับ BMW 520D คันนี้สวยงามมากๆครับ สวัสดีครับ